สวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับชุดใหม่อีกเช่นเคย นี่ก็คือชุดสาวบูย่า คือกิจกรรมใหม่นะทุกคนนี่เลย แล้วก็มาพร้อมท่าเต้นใหม่ท่าบูย่าอย่างเท่อย่างเฟี้ยวว่ากเดี๋ยววันนี้นะเราจะเอาชุดผู้หญิงมาเล่น นี่ก็คือชุดผู้ชายนะ ถ้า อี พี หน้าทุกคนอยากเห็นแคทเอาชุดผู้ชายมาเล่น คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวเราจะเปิดเลขทีมให้น้องๆในสตรีมมาเล่นด้วยนะจ๊ะมาเลยถ้าใครพอพี่จะแบบให้พี่แบกอะเข้ามาเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็ครบตี้แล้ว เดี๋ยวเราสัมภาษณ์น้องๆก่อนว่าเขาอะเชื่อใจเราหรือเปล่าว่าเราน่ะจะแบกเขาได้ น้องน้องเชื่อใจพี่ไหมว่าพี่อะจะแบกน้องได้เกมนี้
ครับ
ฮะ
เชื่อใจครับ
โอ้ยเชื่อใจกี่เปอร์เซ็นต์
เชื่อ เชื่อไกลร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะ เสื้อไก่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอะไรนะพี่พี่พูดพี่ไม่ได้ยินผิดใช่ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
น้องพูดไปสิ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์น้องเชื่อใจใช่เปล่าร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
ลาไม่เซ็น
ฮะ อะไรวะเออเอองั้นกดก่อนละกันมา ถ้าทุกคนว่าแคทจะแบกได้กดหนึ่งแบกไม่ได้กดสองคอมเมนต์มาได้เลยตอนนี้มาตอนนี้ก็เข้าเกมไปที่เรียบร้อย คือเรามาพร้อมกับน้องๆ เค เอฟ ซี นะจ๊ะ น้องเบอร์ไหนเปิดไหมอ่ะเบอร์หนึ่งใช่ไหมน้องคนนี้ใช่ไหม
เบอร์สามครับเบอร์สาม
เบอร์สามเหรอคนไหนอันนี้เหรอ เฮ้ยน้องชื่ออะไรอ่ะ
ทีมครับ
ฮะ
นะ
ทีมครับ
ชื่อ
ทีมครับทีม
สีซีม
ทีมครับทีม
ครีมครีมทาหน้าเนี่ยเหรอ
ครับ
อะไรวะน้องน้องไป น้องไปดำน้ำที่ไหนมาน่ะน้องเอ้ยนี่พี่แบกนะ หนึ่งหัวชิวๆหนึ่งหัวอะ หนึ่งหัวชิวๆหนึ่งหัวอะ ไม่มีอะไรน้องเมื่อกี้มันผิดพลาดทางเทคนิคพี่แบบรีบซ้ำศพเกินน้องไหวไหวน้องน้องครีมเอา
ไม่ไหว
พูดไม่ทันขาดคำด้วยพี่เชื่อใจน้องพี่เชื่อใจว่าน้องอ่ะจะแบกพวกเราสามคนสี่คนได้ ไหวชิวน้องสวยเฮ้ยทำไมน้องตึงจังวะ
เดี๋ยวผม ไม่ต้องเสียง
พี่พูดไม่ทันขาดคำเอาใหม่เอาใหม่น้อง พี่แบบพี่ดาวคนแรกเมื่อกี้อ่ะน้องรู้ไหมเมื่อกี้อ่ะพี่อ่ะมันแบบ
ไม่ต้อง
เกมวอร์ม พี่เดียว พี่กลัวแบบมันจะแบบจบเร็วเกิน นี่พี่ไม่ได้อ้างนะ
เดี๋ยวบอกครับเดี๋ยวบอกครับเดี๋ยวบอก
เย้น้องจะแบกหรอเอาดีๆน้องไหนดูคิวน้องสิ
จะแบกมือกันเลย
ฮะน้องพูดอะไรพี่ไม่เข้าใจน้องว่าน้องว่าแบบน้อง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 
ไม่ไม่ผมเอาพี่ไม่ผมเอา
ผมจะแบกกันพี่
ฮะ
ผมจะแบกมือกันพี่
น้องก็จะแบ จะแบกใช่หรอ
ไม่ฟังพี่
โอ้โหนี่น้องจะมาแบกหรือจะมาล้านพี่นี่น้อง น้องจะมาแบกหรือจะมาล้านพี่น้องไปยิงคนอื่นอีน้อง
ล้านครับแต่ล้าน
น้องน้องรักพี่ไหมพี่ถามถ้าน้องรักพี่น้องกลับมาซุกพี่น้องรักพี่
ล้าน
พูดได้ครับคำ
น้องรักพี่ไหม ฮะ
รักพี่
เออเออ
รัก
เออ เออรักก็ตามมาสวยเอ้ยนี่มันน้องรักของพี่นี่ว่ะ อุ้ยสวยสวยไปไปไปทำไมน้องไม่ไปชูเพื่อนอ่ะวิ่งไปชูเพื่อนสิไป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 เอ้ย สวยพี่ไปก่อนแล้วจ้าใครจะอยู่ก็อยู่พี่ไม่อยู่แล้วหนึ่ง เอา น้องภาพตัดทำไมอ่ะน้อง สวยเออยังต้องอย่างนี้แต่มันมีตัวลิงมาแล้วน้องนี่ไง พี่ยิงหัว แบบไม่มีเยื่อใยเกมนี้จะรั่ว <laughs> เออพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ คือเรามาโซตึงเกมนี้ไงแต่โดนน้องพารั่วแทนน้องพี่ตึงไหมพี่ถามคำเดียวพี่ตึงไหมหรือไม่ตึง
ตึงครับโคตรตึงแล้วครับโคตรตึง
เอาดีตึงกี่เปอร์เซ็นต์
ตึงล้านตึงครับ
ป้าดล้านเปอร์เซ็นต์เป็นล้านเลยเหรอแพ้
ล้านตึง
คือพูดจริงหรือพูดโกหก
พูดครับ
ฮะ
ล้านหก
พี่ฟังไม่รู้ <laughs> พี่ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะน้องอย่าเอาอันไม้ปิดลำโพงดิเอ้ยไม่ใช่ไม้ปิดลำโพงมือปิดลำโพงเออ
ไม่ใช่
<laughs> ไม้ปิดลำโพงว่าสั่นอุ้ยสวยคิวฟรีคิวฟรีคิวฟรี วาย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 ตั้งไอ้วอลไม่ได้ตั้งไอ้วอลไม่ได้ ไปแล้วจ้า น้องน้องช่วยหน่อยน้อง เราเป็นทีมเวิร์กกันไม่หนีน้องดันเลยดันเลยพี่จะรอลาดเอง ไปสิน้องรออะไรน้อง
หนึ่งแดนหนึ่งแดนหนึ่งแดน่
นี
โอ้โหยังล้าน
พี่ชิวอ่ะน้อง เอาเอาเอาน้องพูดอะไรนะ ฮะ เจ
ล้าน
ตึงว่ะเฮ้ยน้องน้องพวกน้องอ่ะอยู่ฐานเลยนะเกมนี้อ่ะคือพี่อ่ะจะแบกเองพวกน้องอยู่ฐานได้เลยนะโอเคไหม เอออยู่ฐานนะพี่จะไปแบกเองพวกน้องแบบอยู่เฉยๆน้องหลับตาเล่นแบบ
แบบ แบบนี้ครับ
นอนเล่นตีลังกาเล่นอ่ะน้องก็ชนะแล้วเชื่อใจพี่ น้องอยู่ตรงนี้นะพวกน้องสามคนอ่ะ อย่าไปซื้อปืนอย่าอย่าอย่าซื้อปืนอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
ยังตายเล่นจริงๆ
ดูดูนะดูพี่เล่นพี่บอกเลยสองวิตายหมายถึงพี่อะตาย
แต่มันเป็นจริงพี่
อยู่ฐานอยู่ฐานเออมาอย่าไปอย่าไปเพื่อนเดี๋ยวพี่ปกป้องเองน้อง
ผมยอมพี่ถือว่าพี่ถือมันเป็นจริงอ่ะผมยอม
ฮะน้องเว้าอะไรวะน้องอยู่ฐานดีพวกน้อง เอา
เออ
เฮ้ยพวกน้องพวกน้องฟังพี่อยู่เปล่าเนี่ยพี่บอกว่าพวกน้องอยู่ฐาน
ไปเลย ไปเลย
เออเดี๋ยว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  อะ
อุ๊ย
น้องน้องรักพี่ไหมน้องมาสู้พี่ก่อน <laughs> อุ้ยเมื่อกี้มันเป็นแผนน้องมันคือเทคนิคไงมันคือเทคนิคของทีมเวิร์คคือพี่เมื่อกี้อ่ะพี่ทดสอบสังคมไงว่าน้องอ่ะจะรักพี่เปล่าน้องอ่ะแบบ จะมา
พี่
<laughs> จะมาช่วยพี่เปล่าสวยน้องสามต่อหนึ่งแล้วนี่เรามันทีมเวิร์กจริงๆไหนพี่ขอดู kill พี่สิพี่อ่ะจะได้กี่ kill ว้าย ท้ายตารางเลยเหรอ
หนึ่งเอ้ยสองคิว
พี่อยู่ท้ายตารางเลยเหรอน้องพี่อุตส่าห์จะมาแบกพวกน้องอะนี่มามา เกมนี้พี่เอาจริงนะพี่จะน้องพี่จะแบบ ตึงๆแล้วน้องอยู่ฐานเลยพวกน้องอยู่ฐานเลยพวกน้องอย่าตามมานะดูนะดูนะคือตัวแรกอ่ะไม่เป็นไรตัวต่อไปอ่ะตายเอ้าไม่ใช่แล้ว <laughs> มายังไงยังไงยังไงเอ้ยตรงนี้ว่ะพี่เห็นตั้งแต่สองเมตรแต่กูยิงไม่โดน เจ็บสวยเอ้าน้องลาพี่ว่ะ อะไรวะตัวสุดท้ายยังไงเอ้าเรียบร้อยเพื่อนโดนน่ะน้องวิ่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 งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน แบบนี้เรียกอินไหม <laughs> โอ้โห ไม่ได้อินนะเราแค่เป็นหนึ่งเดียวใน Free Fire
เป็น
สวยน้องทำไมตึงจังวะน้องน้องไปแข่งเป็นนักมวยได้เลยเอา สวย ไหนดูสิว่าเราอะจะแบกน้องๆได้หรือเปล่า ไม่ต้องบอกก็รู้เนาะว่าแค่ดับ แบก
แบกไม่ได้
<laughs> ขออีกรอบได้ไหมน้องพี่ขออีกรอบได้ไหม
ได้
อะไรวะคุณดูอุตส่าห์จะมาแบกน้องเขาแต่ที่ไหนได้น้องเขามาแบกเราแทนมาพี่พูดตรงๆนะถ้าเกมนี้พี่แบกน้องไม่ได้น้องหน้าขาว กดเลยไม่ดีละ น้องเชื่อใจพี่ไหมเกมนี้พี่จะแบกน้องๆได้อ่ะ
ถ้าใครอยากเห็นคลิป อี พี สอง ฝากทุกคนกดไลค์ให้ถึง สิบห้า ไลค์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บง่า